สวัสดีครับที่นี่ RDD รถดีเด็ดนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองผมขุนแผนนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนแคปิตอลวันนี้นะครับเห็นบอกว่า <laughs> แปลกๆหรือเปล่าสถานที่แปลกๆหรือเปล่าตอนนี้นะครับอยู่ที่ รถดีเด็ดสาขาบางนานะอ่าก็จะ บรรยากาศจะคนละที่กับทาง เทพารักษ์นะแต่ว่าด้วยตัวรถนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะแต่ก็ ปรับเปลี่ยนสถานที่นะบอกว่าเอ๊ะมีแค่สาขาเดียวเหรอต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมีที่บางนาด้วยนะอ่ามีสาขาบางนามีสาขาที่เทพารักษ์แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับเป็นลานจอดฝากจอดนะครับที่แสมขาวตอนนี้ใครกำลังกำลังจะไปทานข้าวนะหรือว่า นั่งทานข้าวอยู่นะครับดูไลฟ์ไปเพลินๆก่อนนะอ่าตรงนี้นะครับภายในโกดังเนี่ยจะมีบริเวณนะครับที่เป็นโกดังนะเก็บรถทั้งหมดเลยตรงนี้บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะจากเท่าที่เห็นนะมีทั้งในลานที่เป็นในร่มนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นลานที่กลางแจ้งนิดนึงนะครับในส่วนของถ้าเป็นในส่วนลานที่ ในร่มเนี่ยจะมีเป็นรถกลุ่มที่เป็น รถเก๋งนะไม่ว่าจะเป็น Camry Honda นะครับ Toyota Accord นะครับหลายๆคันหลายๆรุ่นนะครับจอดอยู่ที่นี่เยอะมากๆนะอ่าใครหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอันติสนะครับตอนนี้อันติสจะมีรถหน้าโฉมปี สองพันสิบแปด นะแล้วก็ปี สองพันสิบเก้า ที่เป็นหน้าใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ Accord นะครับแล้วก็ City Honda ตัวเนี้ยมีจอดเยอะมากพอสมควรนะใครแบบว่าแม่มันเยอะซะเหลือเกินเข้ามาชมเข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูตั้งแต่คันแรกเลยดีกว่าคันแรกเนี่ยจะเป็น Camry นะอ่าบอกว่าเอ๊ะ Camry สีนี้ไหวไหมเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตนะครับเป็น โฉมปี ขออนุญาตเช็คให้รอบนึงเพราะว่าในส่วนของโกดังฝั่งนี้ครับจะ รายละเอียดข้อมูลมีไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องราคานะครับเดี๋ยวเช็คให้รอบนึงนะครับใครเห็นจากไลฟ์สดนี้นะครับ ทักเข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้นะครับ Honda City นะมีประมาณ สี่ห้า คันนะครับจะเป็นตัว เอส วี Plus นะครับซึ่งจะแตกต่างกันในส่วนของเรื่องออปชันนะ Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู มีมากพอสมควรนะครับแล้วก็เอ่อ Accord นะครับตอนนี้จะปีเป็นไฮบริดนะแล้วก็เป็นตัวธรรมดา มีด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเป็นไฮบริดตอนนี้ราคาเริ่มต้นนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้เอาผาดนะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด ราคา สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทบางคันติดจองไว้แล้วนะแล้วก็หลายๆคันมีจอดเยอะมากพอสมควรนะครับ และก็ Fortuner นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัวเอ่อ Honda City เอ่อ Honda Honda City Honda ซี อาร์ วี นะ คันนี้ก็จะมีเป็น Honda ซี อาร์ วี ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Nissan X-Trail นะครับ Camry สองจุดศูนย์ สองจุดห้า นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแม่สภาพนี้สวยๆเลยมีราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และก็เป็นตัว Toyota Altis มีเยอะมากพอสมควรเลยตอนนี้จอดเรียงกันเลยนะครับ มี หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดหก สภาพเนี่ยสวยๆ หลายๆคันนี้กริบจริงๆนะครับ ใครหาอยู่ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเป็น Altis ด้วยเหมือนกันครับ มี Altis หน้าโฉมปี Minor Change นะครับ แล้วก็หน้าปี สองพันสิบหก ราคาเดี๋ยวแจ้งกันอีกรอบนึงนะ ใครหาราคาที่ค่อนข้างถูกนะ แต่ว่าจาก ภายนอกนะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไหมราคาถูกซะเหลือเกินนะครับ Fortuner ตอนนี้ติดจองนะ ติดจองอยู่แล้วก็มีเป็นตัว Isuzu นะครับ Mu X นะอ่าใครหา Mu X อยู่ไม่น่าจะพลาดนะครับ เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้นะครับ ตอนนี้มี สอง คันจอดอยู่นะ เรื่องราคาเดี๋ยวขออนุญาตเช็คให้อีกรอบนึงนะครับ Camry มีเยอะมากเลยแล้วก็ Vios นะครับตรงนี้มีจอด Vios เป็นปี สิบเจ็ด สิบแปด ด้วยนะอ่าใครสนใจแบบไหนชอบแบบไหนเข้ามาชมเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ Mu X นะครับมีอยู่ สองสาม คันนะตรงนี้นะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นทั้ง Mu X นะครับ แล้วก็เป็น D-Max นะครับ D-Max นี่ก็จะเป็นตัว Highlander ตัวยกสูง สี่ ประตูนะอ่ะใครหาใครสนใจนะครับ ติดต่อทักทายได้นะครับ Camry นะครับจะมีเป็น สองจุดศูนย์ สองจุดห้า นะครับ ตอนนี้มีสีขาวสีดำสีบรอนซ์นะครับ ในส่วนของสีบรอนซ์นี่จะมี สองจุดศูนย์ ค่อนข้างเยอะนะ ราคาเริ่มต้นตรงนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวตัวสปอร์ตนะครับที่เป็นตัว Camry สีแดงแบบนี้นะครับ สีเทา มีเยอะมากสวยหลายๆคันเลยนะครับ แล้วก็สีขาวคันนี้ก็มีนี่เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ แต่คันนี้เลขไมล์จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ ประมาณแสนหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับแสนสองหมื่นกิโลโดยประมาณนะครับ แล้วก็ Toyota Camry สองจุดศูนย์ สีดำนะ ใครหาสีไหนชอบแบบไหนเข้ามาชมเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ ตรงนี้ ไลฟ์มาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่แน่ใจได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย ทักบอกกันนิดนึงนะครับว่าได้ยินเสียงกันไหมเอ่ยนะครับ ก็หลายๆคันนะครับมีจอดที่นี่บอกว่าเอ๊ะ Camry เนี่ยมีแต่ตัวหน้าใหม่ทั้งนั้นเหรอ หน้า minor change มีไหมตัวเก่าปี สิบแปดมีเหมือนกันนะครับ อยู่ฝั่งนี้เลยเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ ภายในเนี่ยเป็นแบบสีส้มสวยเลยนะครับ ใครหาอยู่เรื่องราคาเดี๋ยวขออนุญาตเช็คให้รอบหนึ่ง Honda City นะครับ แล้วก็ Honda Civic Honda Civic ตัวนี้จะมีโฉมที่เป็นตัว เอฟ ซี นะครับ ที่เป็นตัว E และก็ตัว อี แอล นะครับ ราคาเนี่ย ไม่ได้แพงเลยนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโดยประมาณนะ สภาพภายในนี้สวยกริบจริงๆนะครับ เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้ ตอนนี้ครับจะเป็นในส่วนของสีบลอนด์ค่อนข้างเยอะนะ ใครหาสีบลอนด์อยู่นะครับ มีเยอะมากพอสมควร แล้วก็แอคคอร์ดนะครับ ฝั่งนี้มีเยอะมากนะครับ แคมรี่ตอนนี้จอดกันอยู่ภายนอก เอ่อ ภายในนี้นะครับ มีจอดเยอะมากเลย เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของ ด้านนอกกันว่าด้านนอกเนี่ยมีรถอะไรจอดอยู่บ้าง แค่เฉพาะภายในเนี่ยมีจอดอยู่ก็ประมาณ สอง สองร้อย กว่าคันแล้วนะครับ แล้วก็ด้านนอกอีกประมาณอีกแบบ ห้าร้อย กว่าคันมาภายในนี้จอดได้เกือบ เจ็ดร้อย คันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามานะ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด ได้เป็นเกียร์ manual นะครับ ตอนนี้ก็จอดเรียงรายเลยเป็นรถของหน่วยงานส่งกลับคืนมานะครับ มีเยอะมาก มีเยอะมากนะครับ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแม่สภาพนี่สวยเลย Fortuner ก็มีจอดปะปายอยู่ด้านนอกเหมือนกันนะครับ รถแคปนะครับ ถ้าเป็นกระบะแคปเนี่ยก็จะมีราคาเริ่มต้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับจะเป็นรถของ ที โอ ที นะครับ เอ่อ เป็นรถของหน่วยงานส่งกลับคืนมานะครับ หลังคาส้มๆแบบนี้นะ อ่า ราคาเริ่มต้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากเลย ถ้าจากเท่าที่เห็นนะ ใครเดินทางมาไม่ถูกนะครับ สามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ หรือว่าจะ แอดไลน์เพิ่มเติมหรือโทรมาก็ได้ว่า เอ๊ะ คุณแผนอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าสาขาที่เนี่ยจะมีอยู่ที่บางนานะ ใกล้ๆกับไบเทคบางนาเลย อันนี้คือไบเทคนะครับ สนใจแบบไหนมาแบบแม่ เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้ มีพี่ลูกค้าบอกว่าชัดเจนขอบคุณครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เป็นรถ ที โอ ที เอ่อ รถหน่วยงานค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ Prerunner นะครับ Prerunner เนี่ยถ้าเป็นตัวแคปนะครับ ราคาเนี่ยขออนุญาตเช็คให้อีกทีนึงนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ rate สี่แสนกว่าบาทนะครับ สภาพนี้สวยๆเลยใครชอบแบบไหนนะครับ เข้ามาชมเข้ามาดูได้ และก็อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Toyota Yaris อ่า Toyota Yaris ประมาณแบบนี้นะครับ ราคาอยู่เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เข้ามาชมเข้ามาดูได้บอกว่า เอ๊ะ คุณแบนมีรถราคาประมาณ สองแสน กว่าบาทบ้างไหมนี่ Yaris นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะ ซื้อสดก็ได้นะครับ ซื้อสดไม่เก็บแฟตแล้ว แล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์นี่ครับ จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยกัน มา ใครหาอยู่นะครับ เข้ามาชมเข้ามาดูได้สภาพสวยๆ กริบๆเลยเลยทีเดียวนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นหลังคาส้มๆนะ แต่บอกว่า เอ๊ะ คุณแผนถ้าผมไม่เอาแบบนี้ได้ไหม เอาออกได้ไหม ได้ เดี๋ยวจัดการเอาออกให้นะครับ แล้วก็บางคันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่ได้ เก็บงาน เอ่อ เก็บงานมาแล้ว เก็บรายละเอียดมาแล้ว สภาพสวยๆอย่างนี้เลย เข้ามาชมเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ ราคาเริ่มต้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ โฟร์ wheel ก็มีนะ อ่ะ มีเป็น โฟร์ wheel diff lock แบบนี้นะครับ เป็นตัว E นะครับ Prerunner นะครับ แบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตเช็คราคาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใครหาที่เป็น แบบ หัวเดียวนะครับ รถสีแดงๆแบบนี้นะอ่าก็เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ เรื่องราคาขออนุญาตเช็คให้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าฝั่งนี้นะครับมีเป็นหัวเดี่ยวค่อนข้างเยอะเยอะมากๆเลย สภาพนี่สวยๆกริบๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ขอเวลาล้างทำความสะอาด เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับลานจอดตรงนี้จะเป็นกลางลานจอดกลางแจ้งนะครับ สภาพแต่ละคันนี่คือค่อนข้างโอเคนะ สวยเลยนะครับ แล้วก็ขอเวลาล้างทำความสะอาดนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ตอนนี้ก็ไลฟ์สดช่วงเวลานี้ก็ประมาณเที่ยงๆนะ สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ ทานข้าวทานอะไรกันอยู่นะ ก็ เปิด ไลฟ์สดดูได้นะครับ สภาพภายในนี่คือโดยรวมๆนะครับค่อนข้างสวยนะ แล้วก็เน้นเป็นในส่วนของกระบะนะครับ ในส่วนของด้านนอก แต่ถ้าเป็นโกดังภายในนะครับ ก็จะเป็นเน้นไปทางรถเก๋งนะครับ S เอ่อแล้วมีก็ เอส ยู วี นะครับ มี Fortuner Alphard นะ อา รถ Benz บี เอ็ม นะครับ มีค่อนข้างเยอะ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นแต่รถกระบะทั้งนั้นเลย ราคาเริ่มต้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกว่าเอ๊ะ รถทั้งหมดเนี่ยเป็นรถยึดมาหรือเปล่าคุณแมนบอกไม่ใช่นะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เลยก็จะเป็นรถของหน่วยงานอาคเนย์นะครับ ที่ให้บริษัทลูกค้าเช่านะครับ หมดสัญญาและก็ส่งกลับคืนมานะครับ ใครหาอยู่ผมว่า น่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะ มาเลือกมาชมมาดูก่อนได้นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์จะมีเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะ บางคันนะครับ เอ่อเป็นโฉมปี สิบแปด นะครับ ราคานี้ประมาณแปดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ใครหาอยู่ผมว่าน่าจะค่อนข้างโอเคนะ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ด้านฝั่งด้านท้ายเนี่ยจะเป็นรถตู้นะครับ ที่เป็นตัวโฉมปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ราคานะครับ เจ็ดแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สภาพหลายๆคันที่สวยๆเลยนะ ใครหาอยู่น่าจะค่อนข้างโอเคเลย ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย แล้วก็ปีไม่ได้ต่ำมากนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หลายๆคันติดจองแล้วนะครับ บางคันก็พร้อมจำหน่ายนะครับ มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ เป็นหน้าที่เป็นหมูป่าก็มีนะ ใครหาอยู่ตรงนี้แบบว่ารับรองได้ว่า ถูกใจแน่นอนนะครับ ในส่วนของสติ๊กเกอร์หน่วยงานนะครับ เดี๋ยวจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ ภายในนี้ทั้งหมดเลยประมาณ ห้า หกร้อย เจ็ดร้อย คันนะครับ สภาพนี่สวยมากๆนะครับ ใครหาอยู่ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ดีไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็คันแบบนี้นะครับเป็นแคปราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะมา สภาพนี่โอเคเลยนะ ได้เป็นหัวเอ่อได้เป็นแคปนะครับ สภาพนี้ได้เป็นแคปแล้วก็ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ รวมๆแล้วในนี้ครับ ห้า หกร้อย คัน เจ็ดร้อย คันโดยประมาณนะครับ แล้วก็ กลุ่มรถตู้นะได้เป็นออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ค่อนข้างเยอะเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นหน้าใหม่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็หน้าใหม่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเป็น สองจุดแปด อยู่คันหนึ่งนะนะครับ แล้วก็เป็นที่เป็นรถกระบะนะครับ หน้าใหม่หน้าเก่ามีเยอะมากพอสมควรเลยสนใจไงติดต่อทักทายได้นะครับ ลูกค้าซื้อสดไม่เก็บแวตแล้ว แล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยกันนะนะครับ ซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับ พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฟรี ในส่วนของค่าโอนนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแล้ว ราคา สี่แสน บาท ขายในราคา สี่แสน บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ เพิ่มมาอีกนะครับ และก็ลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนี่ย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟรีประกันภัยให้ด้วยนะ ใครหาอยู่นะครับ ได้แบบครบเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ พิเศษจริง รับประกันเครื่องเกียร์ลูกค้าฟรี หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีด้วยกันสิทธิพิเศษนี้ก็มอบให้กับลูกค้าด้วยนะครับ สนใจคันไหนนะครับ อยากเข้ามาชมนะครับ ทักทายผมได้เบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ แอดไลน์ได้แล้วก็เดี๋ยวผม ขออนุญาตส่ง location ให้นะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สนใจอยากมาดูรถเข้ามาชมได้นะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ